ผมไม่ได้ไปยุ่งพี่ คือผมอะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งโทรปรึกษาผม
อ่า อ่า
ให้ผมลงพื้นที่ แล้วก็นักข่าวช่องหนึ่งจ้างผม
อ่า อ่า
แต่ผมไม่รับตังค์ผมว่าผมไปช่วยพี่ผมไม่รับตังค์
อืม อืม
เนี่ยครับจุดเริ่มต้น แล้ววันแรกที่ผมลงพื้นที่ไปเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เจอลุงเขานอนในเปโกนหัว ไม่มีใครมีแต่ป้าถอนก็ไปนอนอยู่บ้านป้าถอน
อืม
มีแค่นั้นจริงๆยูทูบเบอร์ต่างๆญาติพี่น้องต่างไม่มีแม้สักคนเดียว
อืม อืม
นี่คือจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
ใช่
อยากไปเองมีเพราะว่ามีตำรวจโทรมาขอความช่วยเหลือ
ถูกต้อง
แล้วพอคุณลงไปก็เจอในสภาพเขาแบบนั้น
ใช่
คุณไปทำเขาดังใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับทำเขาดังแต่เพียงผมบอกเขาว่าผมเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำ
อ่า
ไม่ใช่ว่าผมทำให้เขาดังแต่ผม
ทำไมคุณถึงปักใจเชื่อว่าลุงพลไม่ได้ทำ
ผมไม่รู้เดี๋ยผมคิดว่าเขาไม่ทำ
คุณมีหลักฐานคุณมีหรือว่าจิตวิญญาณเซนส์คุณมี
มันไม่มีหลักฐานหรอกพี่
หรือ sixth sense คุณเหรอ
เออ มันไม่ใช่ sixth sense เราใช้หลักของวิทยาศาสตร์เลย
อะไรวิทยาศาสตร์ตำรวจยังพิสูจน์ไม่ได้เลยแล้วคุณมีอะไร
ถ้าตำรวจพิสูจน์ได้พี่เออตำรวจอ่ะผมว่าน่าจะพิสูจน์ได้แต่ไม่รู้ไปเจออะไรหรือเปล่าต้องการใครหรือเปล่านะเอาง่ายๆพี่วันที่ไปเจอศพน้องทีแรกอ่ะ
อืม
เออพอถอก็ไม่ได้ขึ้นไป
อืม
เขาเอาเชือกกั้นแป๊บเดียวพอศพออกเขาก็เก็บเพราะเขาพลาดตั้งแต่ทีแรก
อืม อืม
พอพลาดปั๊บก็โทษตาสีตาสาดิฮะ
อืม
แม้กระทั่งบางอย่างที่สื่อต้องการรู้ก็ไม่มาเปิดเผยอย่างเช่นลายผบตรคนปัจจุบันเนี่ยไปอยู่ในแม่
อืม